การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2567 ประเภท หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด บ้านสันป่าไร่ หมู่ที่ 5 ตำบลพระธาตุ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก หมู่บ้านสันป่าไร่ในอดีต ประชากรส่วนใหญ่อพยพมาจากจังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปาง เดิมรวมอยู่กับหมู่ที่ 3 บ้านป่าไร่เหนือ มีนายแก้วชมพูเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต่อมาเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้น จึงได้แยกจากบ้านป่าไร่เหนือ ขึ้นมาเป็นหมู่ที่ 5 บ้านสันป่าไร่ ในปี พ.ศ. 2514 บ้านสันป่าไร่ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอแม่ระมาดประมาณ 12 กิโลเมตร อยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุ ลักษณะภูมิประเทศของหมู่บ้านเป็นที่ราบลุ่มกลางหุบเขา พื้นที่โดยประมาณ 500 ไร่ หมู่บ้านสันป่าไร่มีประชากรเป็นชาวไทยพื้นราบและชาวไทยกะเหรี่ยง มีจำนวนครัวเรือน 360 หลังคาเรือน แยกเป็นประชากรชาย 416 คน ประชากรหญิง 409 คน รวมทั้งสิ้น 825 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการปลูกข้าวโพด ข้าว ถั่วเขียว และไม้ผลต่างๆ โดยมีบางส่วนประกอบอาชีพค้าขาย อาชีพรับจ้าง และอาชีพเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ โค สุกร เป็นต้น การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี ชาวบ้านสันป่าไร่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นรากฐานในการดำเนินชีวิต โดยใช้หลักการพึ่งตนเองและหลักการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม การทำงานร่วมกัน การเรียนรู้จากการปฏิบัติ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ของหมู่บ้านและชุมชน มาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยมีกิจกรรมในด้านต่างๆ ดังนี้ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนในหมู่บ้านสันป่าไร่ มีการปลูกพืชผักสวนครัว และไม้ผล เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ลดค่าใช้จ่ายประจำวันตามสภาพพื้นที่ของครัวเรือน รวมถึงมีการปลูกพืชสมุนไพรในพื้นที่อีกทางหนึ่ง มีการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณหลังบ้าน เช่น ไก่ เป็ด และสุกร เพื่อบริโภคภายในครัวเรือน รวมถึงเพื่อจำหน่ายบางส่วน มีการส่งเสริมการแปรรูปและผลิตผลในบ้าน เพื่อเป็นการถนอมอาหาร และใช้ประโยชน์ในครัวเรือน ในรูปแบบต่างๆ เช่น การทอดกล้วยฉาบ กล้วยอบน้ำผึ้ง การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ชาวบ้านสันป่าไร่และองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุร่วมกันรณรงค์ให้คนในชุมชนคัดแยกขยะ จัดทำถังขยะอินทรีย์ ประจำครัวเรือนทุกครัวเรือน และจัดทำกิจกรรมสะสมบุญ โดยนำขยะที่ขายได้ในครัวเรือนมารวมกัน เพื่อนำไปขาย และนำเงินที่ได้มอบให้กับทางชมรมผู้สูงอายุ หมู่ 5 บ้านสันป่าไร่ เพื่อนำไปใช้ในการบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนต่อไป มีการจัดสุขลักษณะในบ้าน และบริเวณรอบหมู่บ้าน โดยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุ จัดกิจกรรมทำความสะอาดท่อระบายน้ำ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย รวมถึงร่วมกับโรงเรียนสันป่าไร่ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จัดกิจกรรมเก็บขยะริมทาง การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประชาชนในหมู่บ้าน มีการร่วมกันทำกิจกรรมตามประเพณี ทั้งในหมู่บ้านและในพื้นที่ตำบลพระธาตุ เช่น การจัดประเพณีกินสลาก ณ วัดศรีมงคล และประเพณีสรงน้ำพระธาตุ ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของตำบลพระธาตุ นอกจากนี้ประชาชนในหมู่บ้านมีการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะในหมู่บ้าน เช่น ร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณทางเข้าหมู่บ้าน ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะในหมู่บ้าน มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ บ้านสันป่าไร่มีกลไกขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการส่งเสริมความสามัคคี การปกครองอย่างสมานฉันท์ และการบริหารจัดการความขัดแย้งในพื้นที่จนเกิดผลสัมฤทธิ์ นอกจากนี้ หมู่บ้านสันป่าไร่ยังมีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ เช่น มีการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ของหมู่บ้าน เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการชุมชน โดยนำมาใช้ประกอบการจัดทำแผนชุมชน ผ่านการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เรื่องแผนพัฒนาหมู่บ้านด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีการเสนอความต้องการจากประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ เช่น การปรับปรุงถนนในหมู่บ้าน โดยใช้มติเสียงส่วนใหญ่จากหลักประชาธิปไตยในการแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจ มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านสันป่าไร่มีกลุ่มอาชีพ ผู้ประกอบการชุมชน ที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชนจำนวน 3 กลุ่ม ดังนี้ 1. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยอบน้ำผึ้งบ้านสันป่าไร่ 2. กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า ผ้าห่ม บ้านสันป่าไร่ 3. กลุ่มทักษะอาชีพโรงเรียนสันป่าไร่ และมีกองทุนชุมชนจำนวน 3 กองทุน ดังนี้ 1. กองทุนหมู่บ้าน 2. กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน 3. กองทุนแม่ของแผ่นดิน ผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน บ้านสันป่าไร่ได้เข้าร่วมการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดอยู่ในระดับพออยู่พอกิน เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการใช้ชีวิตพึ่งตนเอง เน้นการปฏิบัติ ทำกิน ทำใช้ในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และมีการออม โครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ หรือนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยเกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน บ้านสันป่าไร่มีการริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาหมู่บ้าน ด้วยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยการประยุกต์สู่รูปแบบของโคกหนองนา HLM ของนายธีรชัยใจแก้ว เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนในชุมชน หันมาสนใจวิถีชีวิตแบบพอเพียง และนำไปปฏิบัติใช้